สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .6 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.5 หน้า 75 นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการหาพื้นที่วงกลมค่ะ ใน บทวงกลมนะคะ เราก็จะมีสูตรของการหาอยู่ 2 อย่างก็คือหาความยาวรอบรูปวงกลมนะคะ ซึ่งใช้สูตร2 พาย r และอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรพื้นที่วงกลมนะคะ ใช้สูตรพาย r ยกกำลัง2ค่ะ ในแต่ละข้อเขาก็จะกำหนดค่าพายมาให้นะคะ ถ้ากำหนดมาให้เราก็ใช้พายตามที่โจทย์กำหนด แต่ถ้าโจทย์ไม่กำหนดค่าพายมาให้ ให้เราเลือกใช้ค่าพายให้เหมาะสมค่ะ อย่างข้อที่1เนี่ยเขากำหนดมาให้แล้วก็ง่ายเลยนะคะ ก็สูตรค่ะครูฝ้ายจะขอเขียนบรรทัดแรกนะคะ เพื่อให้เด็กๆจำได้ว่าสูตรของ พื้นที่ วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองนะคะ ตัวค่าพายนะคะ แล้วก็ r ที่คือรัศมีนะคะของวงกลม ยกกำลังสองก็คือคูณกัน2ตัวนะคะ วิธีการค่ะ พอเราได้สูตรในบรรทัดแรกแล้วนะคะ ให้เราแทนค่าตัวเลขลงไป ค่าพายให้ใช้ 3.14 นะคะ แทนลงไป ค่า r นะคะครูฝ้ายถ้าเขียนเห็นติดกันอย่างเงี้ยก็คือคูณกันอยู่นะคะ ค่า r ดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่า วงกลมนี้มีรัศมียาว 40 เมตรนะคะ มีพื้นที่เท่าใด รัศมี 40 เมตรก็คือตัว r นะคะครูฝ้ายแทนไปด้วย 40 แต่ว่าเป็นการยกกำลังสองค่ะ r ยกกำลังสองก็คือมี r 2 ตัวค่ะ มี 40 คูณกันอีกนะคะ เบิ้ลเข้าไปเลย แล้วเราก็คิดเลขค่ะ วิธีการคิดเลขนะคะ อันนี้คูณกันก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องตั้งคูณนะคะสำหรับคนที่คูณในใจได้ 3.14 คูณ 40 นะคะ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 แล้วก็ 4 1 4 บวกตัวทด 1 เป็น 5 แล้วก็ 4 3 เป็น 12 ถ้าเกิดว่าใครกลัวลืมก็ตั้งคูณก็ได้ แต่ถ้าใครคูณในใจได้เลยก็ได้ยิ่งดีนะคะ แล้วพอคูณนี้เสร็จแล้วนะคะ เติม0แล้วก็นับจุดนะคะ แล้วก็ไปคูณกับ 40 ด้านหลังอีก แต่ถ้าใครไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะค่อยๆพาทำช้าๆไปด้วยกันนะคะ ทำแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ 40 คูณ 40 ก่อนก็ได้ 40 คูณ 40 ได้ 1,600 นะคะ แล้วก็เอา 3.14 ไปคูณ 1,600 ครูฝ้ายจะขอเลื่อน 0 0 มาไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะคะ 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 1 6 บวกตัวทด 2 เป็น 8 6 3 18 ใส่ไป จะเอา 1 ไปคูณเติม 0 ก่อน 1 คูณ 4 ได้ 4 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณ 3 ได้ 3 นะคะ บวกลงมา 4 อันนี้ 12 อันนี้ 10อันนี้ 5 นะคะ แล้วก็ดึง 0 0 ด้านหลังลงมานะคะแบบนี้ แล้วก็นับจุดทศนิยมนะคะ ตัวตั้งมี 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็น 2 ตำแหน่ง คำตอบก็คือ 5,024 นะคะ 5,024 สรุปคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น วงกลมนี้ มีพื้นที่ ตอบเป็นตัวเลขไทยก็ได้นะคะ 5,024 ถ้าเกิดว่ารัศมีให้มาเป็นเมตร พื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ สูตรพื้นที่วงกลม พาย r ยกกำลังสองค่ะ ข้อที่ 2 โจทย์บอกมาว่าวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว 56 เซนติเมตร มีพื้นที่เท่าใด แล้วก็ให้ค่าพายเป็นเศษส่วนคือ 22 ส่วน 7 มา ตรงเนี้ยโจทย์ข้อนี้ต่างจากข้อแรกตรงที่เขาไม่บอกรัศมี แต่บอกเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่ง เราก็จะหารัศมีได้จากการเอาเส้นผ่านศูนย์กลางไป หารด้วย 2 นะคะ แบ่งครึ่งนะคะ เพราะรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ข้อนี้จากเส้นผ่านศูนย์กลาง 56 เซนติเมตร รัศมีค่ะ ก่อนจะเขียนสูตรนะคะ เราจะได้รัศมีออกมา รัศมีคือเท่าไหร่ 56 หารด้วย 2 เท่ากับ 28 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาเข้าสูตรเลยค่ะ สูตร พื้นที่ วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง แทนค่าไปเลยค่ะ ค่าพายใช้ 22 ส่วน 7 นะคะ จากสูตรเนาะ ค่า r เราได้ 28 มาแล้วนะคะ จะต้องมี 2 ตัวค่ะ r ยกกำลังสองจะต้องเป็น 28 แล้วก็คูณ 28 นะคะ ที่ข้อนี้เนี่ยกำหนดค่าพายเป็นเศษส่วนมาให้ก็เพราะว่าจะได้เอามาตัดทอนกับค่า r ตัวแรกได้นะคะ เพราะ 7 ตัดทอนกับ 28 ได้นะคะ ตัดทอนเลยค่ะ 7 1 7 7 4 28 แล้วเราก็จะเหลือแค่ 22 คูณ 4 แล้วก็คูณ 28 ค่ะ 22 คูณ 4 เป็น 88 แล้วก็เอาคูณ 28 นะคะครูฝ้ายขอพื้นที่ตั้งทดอยู่ตรงนี้นะคะ ขอพื้นที่คิดเลข 28 คูณ 88 8 8 64 ใส่ 4 ทด 6 8 2 16 บวกตัวทด 6 เป็น 22 เติม 0 อันนี้ก็จะเหมือนเดิม บวกลงมาได้4นี่6 2,464 2,464 นะคะสรุปคำตอบค่ะอันนี้ครูฝ้ายใส่คอมมานะคะสรุปคำตอบเพราะฉะนั้น วงกลมในข้อนี้ค่ะวงกลมนี้ มีพื้นที่ 2,464 ตารางเซนติเมตรเพราะว่ารัศมีได้ออกมาเป็นเซนติเมตรพื้นที่ก็จะต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคต่อข้อที่3ที่4เลยเนาะในหน้า76เลยนะคะ ในหน้านี้ก็จะขยับจากการที่หาพื้นที่เฉยๆก็เปลี่ยนมาเป็นให้พื้นที่มาถามหารัศมีบ้างโดยใช้สูตรเดียวกันค่ะใช้สูตรเดิมเลย ข้อ3นะคะวงกลมวงหนึ่งมีพื้นที่ 78.5 ตารางเซนติเมตรมีรัศมียาวเท่าใดถามย้อนกลับก็ตั้งต้นที่สูตรของเราค่ะสูตร พื้นที่ วงกลม คือ พาย r ยกกำลังสองนะคะต้องจำสูตรให้ได้นะคะเด็กๆเพื่อนำไปใช้ให้ได้ค่ะ แต่อันนี้เราจะไม่ทำเหมือนในข้อ1กับข้อ2เพราะว่าเขาให้พื้นที่มาเราต้องเอาตัวเลขเนี่ย 78.5 ตารางเซนติเมตรเนี่ยนะคะมาแทนลงไปใน keyword คำว่าพื้นที่ค่ะก็ใส่ 78.5 ค่าพายข้อนี้ โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ว่าจะใช้เป็นทศนิยมหรือว่าเศษส่วนแต่ว่าพื้นที่ออกมาเป็นทศนิยมครูฝ้ายจะเลือกค่าพายเป็นทศนิยมนะคะ 3.14 แล้วก็ r ยกกำลังสองเนี่ยเราไม่รู้นี่คือเราต้องหานะคะ r ยกกำลังสองครูฝ้ายจะขอเขียนเป็น r คูณ r ติดตัวแปรไว้นะคะเด็กๆติดไว้เพื่อจะหาคำตอบค่ะเพื่อจะหาคำตอบของว่าตัว r เนี่ยคือเลขอะไรนะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะหาตัว r เนี่ยนะคะ เราจะต้องกำจัดตัวเลขที่มันไม่เกี่ยวข้องออกจากตัว r ก่อนก็คือ 3.14 ที่คูณอยู่นะคะ เอามันออกก็คือพูดภาษาง่ายๆเลยแต่ตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะใช้คำนี้ไม่ได้แต่ว่าครูฝ้ายจะขอใช้ภาษาง่ายๆกับเด็กประถมนะคะว่าย้ายข้างย้าย 3.14 ที่อยู่ข้างขวานี่นะคะ ข้างขวาของเครื่องหมายเท่ากับย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับก็คือย้ายไปอยู่กับ 78.5 แต่การย้ายไปเราจะต้องย้ายไปโดยการหารนะคะ ก็คือใช้ตัวตั้งต้นเนี่ย เจ้าถิ่นเนี่ย 78.5 เนี่ยเขียนไว้นะคะ แล้วก็เอา 3.14 เนี่ยที่คูณอยู่กับ r แล้วก็คูณ r ทางฝั่งขวา ย้ายมาฝั่งนี้ย้ายมาหารนะคะ ถ้าเป็นมัธยมครูฝ้ายก็จะใช้คำว่าเป็นการหารเข้าทั้งสองข้าง หารทั้งสองข้าง แต่ว่าสำหรับประถมแล้วครูฝ้ายจะใช้คำศัพท์ง่ายๆนะคะสำหรับพวกเราก็คือ ย้ายมาอย่างเงี้ยครูฝ้ายวงไว้ก่อน ย้ายมาทางนี้ ย้ายมาก็จะเป็นหารด้วย 3.14 แล้วฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเหลือแค่ r คูณ r เท่านั้นนะคะ ทีนี้ 78.5 หารด้วย 3.14 ซึ่งมันเป็นการหารทศนิยมครูฝ้ายสอนแล้วในตอนเทอม1นะคะว่าถ้าหารด้วยทศนิยมแบบนี้ เราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนรูปเป็นเศษส่วนนะคะ เปลี่ยนรูปการหารเนี่ยเป็นเศษส่วนเป็น 78.5 แล้วก็ส่วนด้วย 3.14 นะคะ เท่ากับ r คูณ r ทีนี้ตัวด้านล่างตัวส่วนเนี่ยเป็นทศนิยม เราก็เอาอันนี้มันเป็น2ตำแหน่งเอา100เข้าไปคูณนะคะ ก็จะได้อะไรออกมา 78.5 คูณ 100 ได้ 7,850 นะคะ แล้วหารด้วย 3.14 คูณ 100 ก็ได้ 314 ไม่ติดทศนิยมแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือยังเหมือนเดิม จัดการพวกเราจัดการไปตั้งหาร ครูฝ้ายขอพาตั้งหารข้างๆนี้นะคะ พื้นที่ว่างๆตรงนี้ให้ตั้งหาร 7,850 หารด้วย 314 314 คูณ 2 248 212 236 ได้ 628 เอา 785 ลบลงมานะคะ ก็จะเหลือ 7 อันนี้เหลือ 5 นี้ 1 ดึง 0 ลงมา 1,570 เอา 314 ไปหารได้เท่าไหร่คะ 5 เนาะ ลงตัวไหมเอ่ย ลงตัวนะคะ 1,570 พอดี เศษ 0 คำตอบก็คือ 25 จะได้แบบนี้ออกมา 25 25 คือ r คูณ r ก็คือ r ยกกำลังสอง ถ้าเจอในกรณีแบบนี้นะคะครูฝ้ายจะขอแนะนำให้เด็กๆทำการแยกร่าง 25 เป็นอะไรที่หน้าตาเหมือนกัน เลขอะไรหน้าตาเหมือนกันคูณกันแล้วได้ 25 คะ ก็คือ 5 คูณ 5 เนาะ 5คูณ5ก็คือ r คูณ r เพราะฉะนั้นจะหา r ได้ไหม ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ รัศมีก็จะได้เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้น r เท่ากับ 5 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ สม.หรือว่าถ้าตอบก็ตอบว่า ตอบ รัศมี ยาว 5 เซนติเมตร แบบนี้นะคะ มาต่อกันในข้อที่ 4 เลยเนาะข้อที่ 4 นะคะเป็นรูปวงกลมที่ระบายสีแค่ครึ่งเดียวนะคะส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใดซึ่งก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนประกอบที่เขาให้มาก่อนเขาให้18เซนติเมตรนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเราจะหารัศมีได้นะคะ รัศมีคือ18หารด้วย2เท่ากับ9เซนติเมตรได้ออกมาก่อนแล้วก็เอามาแทนในสูตรค่ะสูตร พื้นที่วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองข้อนี้ค่าพายใช้เป็นทศนิยมได้เลยนะคะเพราะว่ารัศมีไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลข7ที่สามารถตัดทอนได้ก็ ใช้พายที่เป็นทศนิยมไม่ต้องใช้พายเป็นเศษส่วนนะคะใช้ 3.14 แล้วก็รัศมีคือ 9 มี 2 ตัวต้องเป็น9คูณ9เอาคิดเลขออกมาเลยค่ะเด็กๆ 3.14 คูณ9คูณ9ได้เท่าไหร่เอ่ย 3.14 คูณ9คูณ9ถ้าใครไม่ได้ก็ต้องไปตั้งคูณนะคะไปตั้งคูณเลยว่าได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ได้ออกมาเป็น 2 คนที่คิดเลขนะคะ ลองคิดดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูว่าจะเฉลย 254.34 ตารางเซนติเมตร เนาะเพราะว่ารัศมีเป็นเซนติเมตรพื้นที่ก็จะออกมาเป็นตารางเซนติเมตรแต่อันนี้คือพื้นที่วงกลมเต็มรูปเต็มวง นะคะ แต่ว่าโจทย์เขาให้เราหาเฉพาะส่วนที่ระบายสีก็คือครึ่งเดียวดังนั้น อันนี้ขอเขียนหน่วยก่อนนะคะ ตารางเซนติเมตรตัวย่อตรจุดซมจุดนะคะ แต่เราจะหาแค่ครึ่งเดียวก็คือ ที่ระบายสี พื้นที่ ซึ่งพื้นที่เลยนะคะ พื้นที่ ส่วนที่ ระบายสี เป็นครึ่งหนึ่ง เป็น ครึ่งหนึ่ง ของ พื้นที่วงกลม เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ พื้นที่ส่วนที่ระบายสีเท่ากับ 254.34 หารด้วย 2 ได้ 127.17 ตารางเซนติเมตรนะคะ สรุปคำตอบได้เลย ตอบ พื้นที่ ส่วนที่ ระบายสี คือ 127.17 ตาราง เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ขออภัยต้องเขียน ตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะแบบนี้เนาะเอามาต่ออีก2ข้อที่เหลือนะคะในหน้า77กันเลยนะคะ ข้อที่5โจทย์บอกว่าวงกลม A มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว24เซนติเมตรนะคะวงกลม A วงกลม B มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว20เซนติเมตรวงกลม B ก็เล็กกว่า ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใด ซึ่งการหาส่วนที่ระบายสีนะคะก็คือส่วนที่มันต่างกันออกไปว่าวงกลม A เนี่ยต่างจากวงกลม B ไปเท่าไหร่ นะคะเราก็จะต้องตั้งต้นด้วยวงกลม A ก่อนพื้นที่วงกลม A แล้วควักส่วนเนี้ยส่วนขาวที่เป็นวงกลม B ออกไปนะคะถึงจะได้เป็นส่วนสีฟ้าซึ่งขั้นตอนที่1เราจะต้องมาหาพื้นที่วงกลม A กันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะขั้น1ครูฝ้ายเขียนย่อเป็นขั้น1นะคะหา พื้นที่ย่อเป็นพทนะคะ วงกลม A จากสูตร เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองใช้สูตรเดิมเลยนะคะ ซึ่ง ข้อนี้ เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็ไปหารัศมีได้ว่ารัศมีเท่าไหร่รัศมีของวงกลม A ครึ่งหนึ่งคือ12เราไม่ต้องมาเขียนตั้งหารแล้วเนาะเราก็เขียนไปเลยนะคะถ้าเป็นวงกลม B เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย20เซนติเมตรรัศมีเท่าไหร่ครูฝ้ายจะขออนุญาตเขียน เอาอย่างนี้ละกันถ้าวงกลมใหญ่ครูฝ้ายจะเขียนเป็น R ตัวใหญ่ ถ้าวงกลมเล็กครูฝ้ายจะเขียนเป็น R ตัวเล็กนะคะ R ตัวเล็กก็คือได้10เพราะฉะนั้นถ้าวงกลม A เป็นวงกลมใหญ่ครูฝ้ายจะเขียน R ตัวใหญ่ นะคะเป็น R พิมพ์ใหญ่ เนาะ รัศมีเราได้แล้วว่า12นะคะของวงกลม A แทนค่าไปเลยนะคะใช้ เป็นค่าพายเป็น ทศนิยมนะคะเพราะว่าเนื่องจากรัศมีไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลข7ครูฝ้ายจะใช้ค่าพายเป็นทศนิยม 3.14 รัศมี 12 แล้วก็ 12 เบิ้ลนะคะต้องเบิ้ล เพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลม A เท่าไหร่เอ่ย จัดการคูณไปเลยนะคะ 3.14 คูณ 12 คูณ 12 ได้ออกมาเป็นเอาคิดเลขอย่างรวดเร็วค่ะเด็กๆ 452.16 ตารางเซนติเมตรแต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะเพราะเราจะต้องมาหาพื้นที่วงกลม B กันต่อขั้นตอนที่2ค่ะ หา พื้นที่ วงกลม B วงกลม B นี้ใช้ R ตัวเล็กนะคะ R พิมพ์เล็กพาย R ยกกำลัง2พายเหมือนเดิมค่ะใช้ทศนิยม R 10 10 10 10 ก็คือ100 100 ไปคูณ 3.14 ก็ได้เท่ากับ 314 ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราจะได้ส่วนต่างออกมาแล้วนะคะก็คือการที่รู้วิธีการคิดละก็คือการนำพื้นที่วงกลม A แล้วตัดส่วนที่เป็นวงกลม B ออกไปตัดก็คือลบออกไปนะคะก็จะได้ส่วนที่เหลือนะคะขั้นตอนถัดมาค่ะขั้นตอนที่3ครูฝ้ายอยากให้เด็กๆฝึกคิดเป็นขั้นตอนนะคะก็จะได้ลำดับการคิดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ส่วนที่ระบายสี ที่ ระบายสี มี พื้นที่เท่ากับ พื้นที่ วงกลม A ลบด้วย พื้นที่ วงกลม B ก็คือ 452.16 ลบด้วย 314 ลบได้เท่าไหร่คะคิดเลขเลยค่ะเด็กๆอันนี้ตรงทศนิยมเนี่ยไม่ได้ลบอะไรนะคะครูฝ้ายก็ใส่จุด16ไว้12ลบออก4เหลือ8นะคะ4ลบออก1เหลือ3แล้วก็4ลบออก3เหลือ1คำตอบก็คือพื้นที่ส่วนที่ระบายสีนั้นเป็น 138.16 ตารางเซนติเมตรนะคะคำตอบถ้าใครอยากตอบสรุปคำตอบเป็นตัวเลขไทยก็ได้นะคะก็เขียนเป็นตอบตอบ 136.16 ตาราง เซนติเมตร โอเคใช้คุ้มพอดีเลยใช้บรรทัดคุ้มมากนะคะอ่ะต่อในข้อที่6เลยค่ะข้อที่6นั้น ให้หาส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใดเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยก็ควักส่วน B ออกไปวงกลม B นะคะแล้วก็ หาพื้นที่วงกลม A ก่อนซึ่งวงกลม A เนี่ยเขาให้รัศมี14เมตรมาแล้วนะคะแต่ว่าวงกลม B เนี่ยไม่ได้บอกรัศมีเราจะต้องมาตีความนะคะตีความจากที่ เส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม B นะคะแบบนี้ครูฝ้ายจะขอใช้สีชมพูเส้นสีชมพูที่ครูฝ้ายขีดเนี่ยนะคะนี่นะเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม B เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม A ก็คือเท่ากับรัศมีวงกลม A นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม B เล็กๆเนี่ยสีชมพูเนี่ย เท่ากับรัศมีเลยเท่ากับ14ซึ่งรัศมีของวงกลม B จะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ14ก็คือ7นะคะนี่ก็7แล้วก็7แบบนี้ เขียนไว้แบบนี้เพื่อให้นำเลขมาแทนในสูตรได้นะคะ ก่อนอื่นก็ขั้นที่1นะคะ หา พื้นที่ วงกลม A ใช้สูตร พาย R เราก็จะต้องใช้ R ถ้ามันเป็นอันใหญ่ก็เป็น R พิมพ์ใหญ่เลยนะคะยกกำลังสอง เนื่องจากรัศมีวงกลม A เป็นเลข14ที่สามารถตัดทอนกับเลข7ได้ครูฝ้ายจะขอใช้ค่าพายเป็นเศษส่วนค่ะ22ส่วน7แล้วก็ รัศมี14เบิ้ล2ตัว นะคะแบบนี้ แล้วตัดทอนค่ะ7 1 7 7 2 14 22คูณ2ได้44 44เอาไปคูณ14เป็นเท่าไหร่เอ่ยคิดเลขออกมานะคะ22คูณ2เป็น44 44แล้วเอาคูณกับ14ได้ออกมาเป็น616ตารางเซนติเมตรนี่คือพื้นที่วงกลม A ขั้นที่2นะคะเราจะมาหาพื้นที่วงกลม B หา พื้นที่ วงกลม B นะคะเท่ากับ พาย r เล็กยกกำลังสองค่าพายเหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นเศษส่วน22ส่วน7นะคะ รัศมี คือ7ซึ่งต้องเบิ้ล2 7แล้วก็คูณ7นี่ตัดทอนกันได้หายไป1 1แล้วเหลือแค่22คูณกับ7ได้ออกมาเป็น เท่าไหร่คะ154ตารางเซนติเมตรก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกการหาเฉพาะพื้นที่ที่ระบายสีก็จะต้องเอาเหมือนกับข้อที่5เลยค่ะ พื้นที่วงกลม A ลบด้วยพื้นที่วงกลม B นะคะ ขั้นที่3 ส่วนที่ระบายสีนะคะส่วนที่ระบายสีส่วนที่ระบายสี มีพื้นที่ เท่ากับครูฝ้ายจะขออนุญาตเขียนเร็วหน่อยนะคะเพื่อความรวดเร็ว มีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ วงกลม A ลบด้วยพื้นที่ วงกลม B พื้นที่วงกลม A คือ616แล้วก็พื้นที่วงกลม B คือ154ลบกันก็จะเหลือ นี้2อันนี้160อ่ะไม่ใช่สิ6อันนี้5ลบออก1ก็เหลือ4 462นะคะ ตารางเซนติเมตร อ๋อขออภัย ค่ะครูฝ้ายลืมสังเกตตรงนี้เป็นเมตรเนาะอันนี้ต้องออกมาเป็นตารางเมตรนะคะขออภัยขออนุญาตลบนะคะไม่ว่ากันเนาะอ่ะตารางเมตรอันนี้ก็ต้องเป็นตารางเมตรเหมือนกันนะคะเด็กๆขออนุญาตแก้ไขนิดนึงเพราะฉะนั้นลืมสังเกตตารางเมตรนะคะแบบนี้ตอบเลยค่ะตอบเป็นตัวเลขไทยตอบ462ตา ราง เมตร เรียบร้อยแล้วนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 8.5 ค่ะที่มี3หน้านะคะเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัด 8.6 นะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ